สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ อี พี นี้มาพบกับ Pookkie ผู้ช่วยสัตวแพทย์ด้านช้างอีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะ ก็มีสิ่งดีๆตามเคยนะคะ ก็คือมีผู้ใจบุญนะคะ คุณพี่ชื่ออะไรนะคะ
แอนค่ะ
พี่แอนนะคะ กับคุณน้องอะไรนะคะ น้องยิ้มนะคะ คุณแอนกับน้องยิ้มเนี่ยได้ติดต่อเข้ามานะคะ ว่าจะเอากล้วยเนี่ยในสวนกล้วยของตัวเองเนี่ยมาบริจาคให้นะคะ แล้ววันนี้ก็ได้เอาต้นกล้วยเนี่ยที่ตัดเองด้วยนะคะยกเอ่อยกมาในกระบะรถแบบนี้นะคะ แล้วก็มามอบให้เราเลยนะคะ ส่วนอ้อยเนี่ยได้ข่าวว่ามาจากราชบุรีใช่ไหมคะโอ้ยมาจากสวนราชบุรีของพี่เขาเลยนะคะราชบุรีนะคะ
ใช่ค่ะ สวน ป่า
อ่าเป็นพันธุ์อ้อยจากราชบุรีขนมาให้อีกนะคะ โอ้คุณยายวันนี้นะคะ ได้ทั้งต้นกล้วยแล้วก็อ้อยจากราชบุรีเลยนะคะ วันนี้จะเป็นยังไงนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะค่อยๆเอาเอาลงจากรถช่วยกันเอาลงจากรถกันเนาะอ่า มาวางไว้อย่างนี้นะคะ
เรียกเร็วคุณยายโยโย่ค่ะ
อ้าวใครมาเอ่ย เดินดุยดุยดุยมาอีกแล้ว คนนำหน้านี่ไม่ต้องบอกเลยนะคะ ว่าใครก็คือคุณยายโยโย่นะคะ ที่แกอยากรู้อยากเห็นตลอดว่าใครเอาอะไรมาให้แกนะคะ ได้ค่ะได้หมดเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็จะช่วยกันเอาลงแบบนี้นะคะ เยอะมากเลยนะคะ อ่าคราวนี้ตอนนี้แม่แม่ คุณยายก็ได้มาแล้วนะคะ อ่าเป็นบุญใหญ่นะคะ เอาเลือกเลยลูกเลือกเลย เลือกเลย เอาเลือกเลยเลือกเลยคุณยายเลือกเลยค่ะ โอเคค่ะพี่ เดี๋ยวเดี๋ยวหนูยกให้ อ่ะเอาอ้อยไหมเอาอ้อยไหม อ้อยไหม
โอ้ยลูกเขาเลือกกินอ้อยอ่ะยิ้มเลย
เก่งเอาให้เองเลยลูก
เขาเลือกกินอ้อย
มีเยอะแยะเลยลูก อันอันนี้เดี๋ยวเราจะเอาทิ้งนะคะ ไอ้แห้งๆนี้เราจะเอาทิ้ง อ่า อันนี้นะคะ เดี๋ยวค่ะคุณยาย เดี๋ยวขอคุณพี่เขาเอาปลูกให้คุณยายก่อนนะคะ มัดนี้ที่กำลังถือไว้นะคะ ก็จะขอคุณพี่แอนนะคะ เอาไว้ปลูกเป็นพันธุ์นะคะ เป็นพันธุ์อ้อยจากราชบุรีให้คุณยายนะคะนี่นี่เลยนี่เลยที่แกกินนะคะ
โอ้
อ่า อ่านะคะเอาเอาโยโย่โยโย่อันนี้จะเอาไว้เป็นปลูกพันธุ์อ้อยเอาไม่ทันแล้วนะคะ
โอ้
อ่าไม่เป็นไรคุณยายบอก เดี๋ยวฉันจะเอาไว้กินเองตอนนี้เลยนะคะ อ่า
น่ารัก
ก็พี่แอนนะคะเอ่อพี่อยู่ที่นี่ไหมคะ
อ่าใช่ค่ะตอน
อ่ะเดี๋ยวพี่แอนแนะนำหน่อยค่ะแต่มีธุรกิจอะไรจะได้โปรโมทผ่านนี้เลยค่ะ อ่า
ก็เปิดร้านอาหารอีสานอยู่ปลายแหลมนะคะ
ค่ะยังไงแล้วไป
ค่ะ
ร้านชื่ออะไร
เอ่อ ไปอุดหนุนพี่แอนด้วยนะคะ ร้านชื่ออะไรคะ
เอ่อเก้าล้านตำเมืองโอ่งค่ะ
เก้าล้านตำเมืองโอ่งนะคะได้เข้ามาบริจาคนี่นะคะคุณผู้ชมจะเห็นเลยนะคะโอ้โหเยอะมากนะคะแล้วเดี๋ยวพี่เขาอย่าบอกว่าเดี๋ยวยังมีอีกนะคะเดี๋ยวเอามาให้อีกนะคะคุณยายโชคดีมากเลยดูดูอ้อยดูอ้อยจากราชบุรีแกห่วงมากนะคะตะกี้เราถือแกเอาไปทั้งอันเลยนะคะอ่าแล้วก็เราก็จะ ขอหน่อยได้ไหมคะ อ่ะดูแกมองเลยขอหน่อยได้ไหมคะเอาแบ่งให้ด้วยเอาแบ่งให้ด้วยอ่ะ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 อันนี้แบ่งให้นะคะคือที่เนี่ยเนี่ยที่แกโยนนี่คือแกแบ่งให้นี่เนี่ยนะคะเลยค่ะ อ่านี่คือแกแบ่งให้นะคะเอ้ยใจดีจังเลยคุณยายแบ่งอ้อยให้หนูด้วย
อันนี้ต้องขอบขอบคุณ คุณลุงสุดที่ให้ต้นกล้วยด้วยอะค่ะพอดีใช่ค่ะ
อ่าต้องขอขอบคุณคุณลุงสดด้วยนะคะอ่า
ลุงสุด ลุงสุดอยู่ใกล้ๆร้านอยู่ปลายแหลมใกล้กัน
อ๋อลุงสดก็อยู่ใกล้ๆร้านของคุณพี่เขานะคะต้นกล้วยนะคะ
เดี๋ยวไปเยี่ยมเดี๋ยวไปเยี่ยมเดี๋ยวเราไป
ก็เลยให้บริจาคต้นกล้วยฝากมาด้วยนะคะอ่านะคะ อ่าดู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 นะคะพอรู้ว่าเราไม่กินแต่กี้แบ่งให้ไม่กินใช่ไหมแบ่งให้ไม่กินใช่ไหมเอากินเองซะเลยนั่น
โอ้ดูเขาแบบ
อ่าแล้วดูแชมเปญนะ
เก็บหมดเลยก็ฝากไว้นะคะเออถ้าใครมีต้นกล้วยมียอดมะพร้าวแล้วก็มีกล้วยจะเป็นกล้วยดิบกล้วยสุกได้ทุกอย่างเลยค่ะก็คือเขาจะชอบทานถ้าใครมีก็
มาบริจาค
เอ่อแวะมาก็ได้นะคะหรือว่าถ้าไม่สะดวกจริงๆก็ผ่านน้องก็ได้ค่ะเดี๋ยวน้องเอามาเป็นคันรถอย่างนี้แล้วก็เอามาให้อีกทีก็ได้ค่ะ
อ่าต้องขอขอบคุณคุณแอนกับน้องยิ้มวันนี้มากๆนะคะที่ได้ทำบุญใหญ่กับคุณยายทั้งสองเชือกนะคะวันนี้นะคะเราก็ขอลาไปก่อนนะคะในโครงการช่วยเหลือช้างชรา
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
I Love Elephant สมุยนะคะปุ๊กกี้ผู้ช่วยสัตวแพทย์ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะใครที่ต้องการติดตามนะคะปุ๊กกี้นะคะติดตามได้ช่องทาง Facebook กับช่องทาง YouTube นะคะและใครที่ต้องการบริจาคค่าอาหารช้างและยานะคะสามารถติดตามได้ในเพจ I Love Elephant สมุยนะคะและเพจ Pookkie love YOYO ค่ะ